สวัสดีครับพี่สามบ้านสาวเฉิ่มครับผมมาหมูดำครับพี่น้อง ขึ้นจากโคกแล้วก็ลงทงนี่ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องว่าสิบ่ตายดอกค่ะเบิ่งดูพี่น้อง สมกับอดบ่ไหวค่ะเบิ่งดู เด้ ว่าสิบ่ทายดอกค่ะแต่ว่าเห็ดหันออกอยู่ค่ะมาพามาเก็บเห็ดนะค่ะเพราะไม่ยังไงพี่น้อง ก็จะนี่เดี๋ยวค่ะ พามาหมาพี่น้องเห็ดงามเป็นหยังค่ะมื้อนี้เห็ดกำลังออก ขนาดแห้งๆนี่เนี่ยเนาะเฮ้ยเนาะ อีบังก็คักคุณ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่เป็นห่วงเป็นใยเข้ามาเรื่องมีดเนาะค่ะมื้อนี้รู้สึกก็เลยถืออันนี้แขนค่ะเอามีดไว้ในกระตา นี่พี่น้องมาเบิ่งค่ะคุณน่ะเห็นปะ งามคักบ่พี่น้องดูค่ะ เห็ดเผึ่งขมเด้อค่ะพี่น้องหลายๆท่านเพิ่นก็ว่าเห็ดอีหยังมาออกงามนี่เป็นคลิปเก่าบ่เป็นคลิปใหม่เด้อค่ะโอ้พุ่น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 พี่น้องเห็นบ่พุ่น
กำลังเกิดครับ
เป็นคลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้องเห็ดออกเนี่ยเพิ่นเฮ็ดนาปังเห็นบ่ค่ะ หอยตัวนั้นเนาะมีหอยโอ้ยมึงดูพี่น้องงามบ่ งามคัก จังว่าพอได้แกงก็เอาต้นเนาะเถอะเนาะ ว่าสิบ่ทายแล้วนะพี่น้องมึงดูค่ะพุ่นน่ะเอาเล็มมาดิเนี่ยยุบปลายหนานึงน่ะ โอ้โหแข็งเป๊กเลยพุ่นน่ะ มาเพิ่นแข็งดีพุ่นน่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็เลยไปเลาะเบิ่งไปนะออกอีหลี ออกคักปะเนี่ยค่ะพุ่นน่ะ งามกระดอกกระเดือ งามคักงามแน่ ดูพี่น้อง คือเห็ดอันอหย่างก็เถอะเห็ดอยู่ในเมืองนอกกันนะพี่น้องเนาะเห็ดเผิงอยู่ในเมืองนอกกันนะเห็ดเผิงตามเมืองนอกกันนะพุ่นนะดูค่ะ
ครับ
งามงามไปแล้ว ได้มาเติมอีก4 ดอกพี่น้อง ไปคนละทางเด้อค่ะกันเลยกล้องให้ไหนหูดำหาไปแล้วเสริมกันเลยไปทางบ่มีอันกล้องมาเนี่ยค่ะเนี่ยพี่น้องมึงค่ะกำลังงามมาเถอะนอน
แม่นครับไป
มึงดูค่ะนะ จกเอากันอยู่ในหู นี่พี่น้อง นุ่มๆค่ะสิได้แกงแล้วตอนนี้ปึ๊ดเดียวนึง นี่ สอน อดใจผู้ไหวพี่น้อง คำอันบายบายคำมาเถอะขยาเห็ดกำลังสิออกพอดีสั่นพากันมาน่ะไปเบิ่งไปนะเด้อได้อีหลีมึงดูพี่น้อง โซเห็ดอีกกันค่ะ น่ะเห็นมา คุณน่ะจะดอกสวยๆเกิดพี่น้อง มาค่ะ
ยังจงไว้ครับ
มาคำกับมานวิดอกค่ะ เด้
นี่เขาจงไว้
เห็นปะ หนึ่ง เด้ค่ะสองคุณน่ะดอกไงละ มาค่ะ ที่ว่าเป็นกีเนาะเขากระถิ่มว่าได้พี่น้องเขาเห็นเป็นกีไว้นะ มันสมไก่มาอยู่บ่เนาะนี่เนาะ เก็บเห็ดสู้พี่น้องเหมือนกัน มาค่ะ นี่เก่งอีหลี บึดเดียวดูค่ะพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ใหญ่ดีนิดดอกนี่ มันน่ะ นี่ล่ะไปสิ วางมือเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับพุ่นน่ะ นี่ดอกมันใช่ไหม
หยังหยังหยัง
ขาเป็นแบนเต็มไปหมดพี่น้อง
โอ้กำลังเกิดกับมี
ว้ายกำลังเกิดกับมีแต่ว่าสิเอาบ่ปล่อย
ปล่อยกันซะ บ่
เพราะว่าถ้าอันน้ำเพิ่นบ่มีล่ะ
น้ำมันขาดแล้ว
พี่น้องมึงปุ่นน่ะ ดูค่ะ น่ะเธอพาไปเนี่ยเธอ
นี่
โชคดีอีหลีบอกละ นี่เอาเลย นี่เอาเลย มันบ่พี่น้องเพิ่นเริ่มตายเลยเด้ค่ะเบาไปก็เหี่ยวกิน
เหยียบเหยียบ
เห็นอยู่นี่ นะเห็นบ่เพิ่นสิเริ่มเกิดเป็นเสื้อหลาที่กันเพิ่นแห้งอยากซ่อมไปน้ำก็ สิลงตกข้างในค่ะ สิลงตกข้างนาค่ะ ดูค่ะพุ่นน่ะ
งาม
น้องมีแต่ดอกงามๆ เอารถเด้อค่ะนี่ซ้ำนี่เพราะว่าเพิ่นจะบ่ใหญ่ละ เพิ่นสิ บ่เจริญเติบโตแล้วค่ะ1 2 3นี่พี่น้อง โอ้เธอไทยไกลๆพี่น้องเบิ่งแน่ เราจะเสริมหมานนี่จังว่า นะ ดีใจอีหลีเด้อค่ะบางเทื่อลงเต้นอยากให้พี่น้องเห็นโมเมนต์ที่ว่าจะเสริมดีใจก็เลยถ่ายให้เบิ่งน้ำหมาค่ะยังบ่หมดอีกค่ะปะได้ พี่น้องมึงดูค่ะ
สองดอกสามดอก
3 ดอก จังว่าเหลียวมาเพิ่นเป็นอยู่ก็ดีใจแล้วเนาะ เก่งละ มึงพี่น้องปุ่นนะ
ไปแกงเลยครับ
ไปค่ะไปเลาะต่อค่ะสวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง ขาเพิ่นดูค่ะ จุกุอยู่ ปุ่นนะ ขูดออกน้ำค่ะน้องดูค่ะ มือนั่นสิแม่นเพิ่นนมๆอยู่ดิเนี่ย อ่ะ เนาะเอาอยู่
แข็งดี
ยังดีอยู่ค่ะ
ดอกหนึ่ง
แข็งดีอยู่ค่ะ
ไป ดอกหนึ่ง
มา จะบ่มีดอกด้วยเนี่ยเป็นเสีย น่ะเห็นปะ
กำลังเกิด
กำลังเกิดพี่น้อง เอาเลยเด้อค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิแห้งแล้วเพิ่นสิตาย ไปเอาขาแบบนี้เอาค่ะ แม่ กสิมัน สอนพี่น้อง ดูค่ะ อาจจะเสริมจะได้กินเห็ดอีกแล้วนะคะ
ครับ
โอ้ย ตกลงไปลึก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
งามแล้วนี่
ในหูค่ะ อึ๊บพูดนะ
เกิดโอ้ทางหน้าเถอะ
มึงดูเสือลืมเห็นปะเนี่ย
มาเห็นครับ
ยังบ้านได้เดียวเบิ้ง
ดอกงามครับ
ออกงามค่ะ
ไก่ดอกเห็ดเถอะ หรือไก่เห็ดไก่เห็ดก็มี
ดูพี่น้องตายเห็ดกับนี้ค่ะ กำลังงาม
ไปครับ
พี่น้องมึงดูค่ะ งามงามอยู่ค่ะโอ้ยงามเลย ดูนะโอ้ ดอกนี้สั้นซะอึบ อึบ งามปะ อึบ เอานี่ไปเลย
ขึ้นมาเนี่ยกินมาเนี่ย
ไปค่ะตรงนี้ซ่อมไม่ได้มันมึน
ดอกนี้ดอกงาม
งามอีหลีพี่น้อง ให้จะไปคาดคิดเนาะ ดอกเลยดอกเห็ดงามปะนี่พี่น้องมาเบิ่งอันนี้มันนะคะคุณนะ นี่หูเป็นสื่นนะคะแล้วตรงมาท้ายทางสันบ่เธอค่อยจะเห็น
นี่ เห็นอยู่เถอะ กี่โมง สองบ่
4 1
หนึ่ง
เลยค่ะ โอ้เต็มหูยังไงเธอ2
สอง
ออกมาก่อนนะ ขาดกับใครขาดตัว เอา 3
ไปครับ
แล้วขาดยังไม่หมดดิ
เห็ดไหมเถอะเงี้ยเบิด
เห็ดหมดปุ่นนะ ดูพี่น้อง
ไป
มันเกิดอยู่ในหูค่ะ โอ้ยโอ้ย สองดอกค่ะ โอ้ น้ำคักน้ำแน่พ่อขึ้นไปอีกกว่าเธอดูพี่น้องเพีย ว้ายสองจุ่มค่ะเหลือใจนี่โศกกระดอ
เอา
นี่ค่ะ เหลือใจให้เจ้าของ พี่น้องว่าบ่แม่นแต่ในหูดำตื่นนะสัน บ่แม่นแต่พี่น้องคือกันนะค่ะสาวเสริมกระตื่นมื้อนั้นน่ะมาย้อนเบิ่งคลิปเจ้าของน่ะเดี๋ยวไปปาดใส่กับตาค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวสาวเสริมย้อนเบิ่งคลิปสาวเสริมไปย้อนเบิ่งคลิปเจ้าของตื่นเจ้าของกับตาญี่ปุ่นเด้อพี่น้องอันนี้มีบ่แหลมเลยดอกค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นก็สร้างเข้ามาหลายอยู่เนาะเธอเนาะว่าสาวเสริมส่งเฮ็ดให้พี่กินเด้อว่าซั่นมันบ่ได้หลายนะพี่น้องเนี่ยค่ะได้ซ้ำนี่แหละสาวเสริมก็เอาเมืองสิบางเทื่อก็ได้ไปขายอยู่หั่นก็ได้ขายน้ำบ้านบัดนี้ย่านอีกอย่างนึงนะพี่น้อง เวลาเขาไปส่งอ่ะนะสาวเสริมเคยส่งน่ะเนาะมันบูดไหมพี่น้อง เนี่ยค่ะ มึงดูพี่น้องนี่ละสาวเสริมว่าน่ะเหลือใจเจ้าของย้อนเจ้าของหมานมาซั่นในงนเริ่มกันเลยหัวบัดนี้เนาะค่ะคลิปนั้นน่ะสาวเสริมลงห้องมาย้อนเบิ่งเจ้าของน่ะกะตลกเจ้าของคือกันค่ะจนตื่นเจ้าของทำไมเจ้าพี่น้องตื่นนี่ค่ะนี่ละเลาะไปนี่สิเด้อค่ะเนี่ย เลาะไปเรื่อยๆเจ้าค่ะนี่ดิ ดอกหนึ่ง โอ้ย นี่มันเท่าไก่มาแล้วบ่ล่ะเธอ
มันเกิดแม่น
ลืมเบิ่งนี่แหละ นี่ กำลังงาม เออ อหย่างโอ้ยฉันสอนมึงนึงอยู่
อืม
กำลังสิว่าผู้ใดมาเก็บเห็ดก็บ่เอาดอกนี่ ค่ะเบิ่งค่ะพุ่นนะนี่จุ่มนี่งามงามค่ะสามดอก
อืม
หนึ่งดอก สองดอกสามสี่พุ่น เบิ่งค่ะ ค่ะจิโซก มามื้อนั้นน้ำท่วมอยู่เนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
มามื้อนี้ก็ออก
เป็นยังออกอยู่น้ำมันท่วม อืม
หาบ่เหล่าดอกมันหาตัน เพิ่นออกอยู่โอ้ย เห็นบ่ กำลังงามงามสองดอกที่เนี่ย เออ น่ะ สอน สวยงาม พี่ที่เป็น เดี๋ยวพี่น้องมึงดูค่ะ ให้เบิ่งพี่
อืม
เกิดอยู่ไกลเติบเกิดอยู่ไกลหมู่พี่น้องพูนะ
ไปครับเข้าไปเรื่อยๆครับ
รอไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
เริ่มค่ำเข้ามาครับ
เราบ่รู้ว่า นี่หยังก็เพื่อสิเกิดงานใดดอกค่ะ ลูกก็เลาะไปเอา
เข้าไปฟั
เนี่ยน้ำซึมลงจ้ะ
งเสียงเขียดครับเงียบเงียบเงียบ
เขาไม่ได้มาหา เขาไม่ได้มาหาเห็ดคือเราหรอกจี
มาพาหาก็ได้แกงอยู่ครับ
โอ้มึงดูนี่พี่น้องมันว่าไม่ได้เก่งแล้วเนี่ยนะ
ฟังตาแล้วครับ
กองตาล่ะ พี่น้องเพิ่นมาอยู่อัน เจ้าก็ว่าเครื่องกระต้านี่เจ้าว่าเวอร์แท้เต็มกระต้า เพิ่นก็เม่นเข้ามาค่ะ มันหลงบอกถ้ามาเต็มกระต้าแบบนี้ไปเลย
ไป
ฝากกันนะพี่น้องมันหลงไปเองดอกค่ะที่ถือสาเสริมต่อเด้อค่ะ
นี่
ค่ะสิได้เห็นบ่พี่น้อง อึบอึบอึบ งาม
ส่องไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ พุ่นนะโอ้พุ่นนะเสื้อพุ่นนะ
ไป
เสื้อเน่า
เดินมาไกลนี่เสื้อมัน
มันออกไก่กระดอกกระเดือโอ้ย พุ่นนะพี่น้อง
ไปครับ
มือกัน
เจอ
เห็นแล้วตบมือ ในหูดำแล้วสิตื่นอยู่เรื่อยมาเป็นหยังมึงดูดิพี่น้องมึงอันนี้ค่ะ เดินมาเกิดไก่กระดอกกระเดือนี่
เดี๋ยวให้พี่น้องมึงจากต้นเป็นใจ
แข็งค่ะหนึ่ง เอ้ยเธอพุ่นนะเบิ้งมันตาย
เนาะ
บางเฮามาเฮาบ่เบิ้งว่าเพิ่นอยู่ใกล้
มัน
ไก่ต้น พี่น้องเสื้อเต็มมึง
นี่เหยียบแล้ว
เอ๋ ไม่ได้เหยียบ นี่พี่น้องมึงดูค่ะโอ้นะมึงเฮามาเฮาบ่เบิ่งเนาะ
เบิ่งอยู่มั้งมาเกิด
เมียนอยู่ดอกล่ะ มันจะเกิดเนี่ย
จนแปลน
ดูพี่น้อง
นี่อีกดอกนึงถึง
โอ้โอ้จังได โอ้ นี่ก่อน อันนี้กันค่ะ เอา เธออย่าเหยียบเด้น ดอกงามซ้ำ มึงดูนี่พี่น้องมึงดูเนี่ยค่ะ
ดอกนี้เสียง
เน่าหมดนะค่ะ
อันนั้นนะ
นี่นะ
เสียงดอกนี้งามครับ
เพิ่นจะเกิดเนาะ
กำลังเกิด
เพิ่นจะเกิดแหงมึงดูปวดพี่น้องเน่านะ โอ้โอ้ยบ่ใหญ่ดอกกัน
เอารวดเนี่ยเธอ
นี่ ตายแล้วตัวนั้น
นี่ดอกก็หน่อย ไปครับพี่น้อง
บ่ใหญ่ดอกนี่เห็นบ่บ่ใหญ่
ครับพี่น้องมองมันเกิดห่างจากต้นไม้ประมาณ10 เมตรครับ
โอ้มึงดูค่ะ
เงายิ้มมาพี่
พี่น้องมึงดู เอาคือเก่าผู้หนามันเป็นเฮ็ดแห้งโชคดี
แห้งครับเก๊ก
โชคดีเลยพี่น้อง มึงดูค่ะ มาเกิดอย่างยุบยี่ปะเนี่ยมึงดู โชคดีโชคดี โชคดีที่เป็นแห้งซะดิค่ะ นี่ไปต้มแล้วเป็นแว่นขึ้นรถเนี่ยงาม ไปค่ะหา
คุณครับไก่ยังเลาะมาครับเกิดอยู่พี่
เกิดอยู่ไก่พุ่นพี่น้องจังว่าเพิ่นได้เปื่อยแล้วเนาะเถอะเนาะ
แม่นครับไปครับ
จนลงตบมือพุ่นน่ะตัวเสริมนะ
เบิ่งดอกนี้ครับพี่น้อง
บานเพอเวอร์อยู่เนาะ
ก็คือดินเด้น้ำ
โอ้ แข็งกระดอ ดูพี่น้อง ตะขาก็อิ่มแล้วเนี่ย
เห็ดไหมครับดอนนี้
เนาะ ไม่ดอนนี่ค่ะทุกปียังบ่เกิดว่าแม่นทุกปียังบ่เกิดหรอกล่ะทุกปีเพิ่นบ่เฮ็ดนะ มึงดูพี่น้อง หักสำเนาะ
ไปครับ
มึงดู ทำเบิ่งดีๆยังสิเห็นเนี่ยเนาะพี่น้อง ดูนะ โอ้ขาน่ะ ดูนี่
ไม่มีเห็ดผึ่งท้ามเนาะ
มันไม่เห็ดเพิ่งถาม
ผึ่งของเสียงไปครับ
พี่น้องมึงดูค่ะ
ไปครับเห็นนะครับพี่น้อง แบ่งกันไปคนละทางครับ ไปครับ
ร้อนน้ำอีกจุดหนึ่ง หาพี่น้องเห็นแล้วค่ะ
ขึ้นสูงเห็นนะ
งามคัก
เกิดที่สูงนะเธอ
เกิดยุสูง ไม่คาดคิด ดูพี่น้องสองดอก
ดอกงาม
งามงาม ดูละ ซ้อนนี่ พี่น้องเห็นอีกดอกหนึ่งปะค่ะนี่ ปานเห็ดปวก สองดอกงามงาม
ไปครับเลาะไปครับ พูดไปเรื่องดอนนี้ครับ มาปังไปเนี่ยครับ
เกิดนี้กับใคร
หมูนี่พี่น้อง
พี่น้องมึงอันนี้พี่ มันเป็นทหารที่เธอเพีย เพียเพียจงไว้พอได้ค่ะกำลังงาม เธอเนาะ ขออนุญาตกิมก่อนนะคะหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ไหนเอานี่กัน
นี่งามครับ
กำลังออกอีหลี คันแม่นอีกไปมามืออื่นเศร้าเนาะ งามยังคักพี่น้องแต่ว่าซ้ำนี่กัน
สุดยอดแล้ว
งามสุด
งามสุดๆเลย
ๆคุณนะ คุณนะคุณนะ ขาดสิมานพี่น้องนะ โอ้ โอ้ เอาเถอะ
ครับ
กำลังออกคักแน่ น้อยเม็ดกระดุมอยู่ นี่ค่ะ พี่น้องดูขาดเพิ่นสิฐานเขาตัวเนาะเถอะเนาะ
แม่น
ย่างมาน่ะพี่น้องอยู่ร่องน้ำพอดีค่ะพลิกพึกอยู่บ่เนี่ย ดูค่ะให้พี่น้องมือใกล้นะเถอะ กล้องตัวนี้แห้งสีเสา เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่กันเด้อค่ะ จะได้ถ่ายงามๆเพิ่นกะซื้อมาตอนซื้อมาเพิ่นก็งามอยู่เนาะเถอะเนาะ สุดท้ายแต่ละเทื่อเพิ่นก็สิอันหยังก็ล่ะ เปลี่ยนโปรแกรมของเพิ่นเอง อ๋อ เฮ้ยนี่แหละเนาะเพิ่นก็สิเอิ้นว่ามาไต่เห็ดเนาะเธอเนาะ <laughs> เอาเนี่ยมาไต่เห็ดคักแน่ โอ้ เพิ่นอันว่าอีหยังก็ล่ะเธอ เห็ดหยังเอิ้นฝนบ่ตกคือสิมีเห็ด <laughs> บางคนเพิ่นบ่รู้อีหลีเด้อค่ะ แรงๆก็มีเห็ด แรงอีหลีเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนาปังเห็นบ่เนี่ยค่ะเพิ่นก็สูบน้ำแบบนี้ล่ะแล้วเห็ดก็ออกเนาะเธอเนาะ
เป็นถึงน้ำ
เพิ่นสูบน้ำค่ะ ซ่อมเร็วๆนี่ สิหมดนี่จากเฮาก่อน สิบ่ได้ไปเลาะโซนนี้มันหมดอยู่นี่ ย่างขึ้นเมือรถแล้วก็พอละพี่น้องมื้อนี่ สิค่ำ สิเมือบ้านยาก มึงดูค่ะ โอ้ย งามกระดอกกระเดือกเนี่ย ผ่านเฮ็ดเพิ่งถามคือเธอว่าอีหลีนี่นะเธอ ดูพี่น้อง
ไปครับ
ดูค่ะ โอ้มึงเห็ดเฮาปุ่นน่ะ ไปค่ะย่างขึ้นเมือรถเลยมันหาเมื่อนะ
นี่แหละครับพี่น้องมาไต่เห็ดครับ
อย่างมาเกิดพี่น้องเนี่ย โอ้ยกรีดกันเด้อพี่น้อง ตัวเสริมไปเบิ้งเสริมกับโตใจเจ้าของเอาดอกยังมาเกิดอยู่ถึงโคกถึงนาพี่ตัวเสริมกับในหูดำบ่เห็นเบิ้ง ฝนหวยวังหันนี่เนี่ยเนาะเธอเนาะ
โอ้บ่เบิดดิน่ะ
โอ้ก็ตามมาก่อนดูเถอะ อ๋ออุ้ย
ระวังอยู่เสียน้ำ
หอมอีดีโอ้
ส่องไปทางหนูเห็นเม็ดทันที
นั่น เมื่อเบิ่งบ้านเนาะว่าสายได้เป็นลายเห็ดเนาะเธอเนาะ ดูพี่น้อง เพิ่นจะเกิดแห้งเนาะเธอเนาะ ยามฝนต้องมาเบิ่งได้เนี่ยเธอ เกิดแล้วเนี่ย มึงดูบัดเนี่ยพี่น้อง ได้เป็นเห็ดอันนี้เป็นขาเนาะ สอนนี่หาเห็ดจนค่ำ ย่างเอานี่แล้วพี่น้องนึกว่าแม่นในหูดำท่วงอันหนู เอ้ยขาดที่ได้แล้วเนาะเธอเนาะ หนูกับมะยำเข่าพี่น้อง หนูกับมะยำเข่าในหูดำเลยว่าเอ้า อย่างก็เถอะ หูบนตรงอยู่ในนี่ล่ะสั้น เราสิมาใส่หนูนะคะประเด็นเห็ดเพอเวอร์ยุดประดับลูกค้าเต็มกระตานี่นะผ่านว่าเป็นดอกเห็ดค่ะ เพอเวอร์ยุดเถอะเบิ่งดีๆเบิ่ง
นี่ครับ
บ่เงืดหยังดอกพี่น้องเงืดหยังคนยังมาดวงดีแท้เห็ดบ่เป็นตะยูกับเป็นตะเห็ดบ่เป็นตะยูกับยูค่ะมึงดูค่ะ เอาเธอได้ใกล้ๆพี่น้องมึงเนี่ยนี่นะเห็ดอีหยังเนี่ย อยู่ในหูหนูอยู่ในอันบางพงหนูน่ะเนาะเธอเนาะมึงดูมันไม่นี่หน่อยเด้อค่ะพูดน่ะพูดน่ะ หลายๆดอกน่ะเบิ่งเห็ดเฮามื้อนี้ดูค่ะงามป่ะพี่น้องพูดน่ะ ใส่ไหนก็ได้หมดนะเธอเนาะใส่หน่อยใส่ง่ายก็ได้หมดค่ะพูดน่ะ คลิปนี้กับพาไปพี่น้องมาหาเห็ดจนค่ำเนาะค่ะบ่เสียเที่ยวดอกค่ะมากับค่ำกับมันอยู่ดีเนาะค่ะจังได้กับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ